มากเลยค่ะ เกาะที่สายไฟนะคะ ตัวตีดหนึ่งค่ะ ตัวตีดหนึ่ง ตัวตีดเดียวค่ะ ตัวเล็กๆ ไม่รู้ว่าเป็นนกอะไรนะคะ เนี่ย เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่เนี่ยค่ะ เออ บินไปแล้ว อ่ะยังไม่ไป อ่ะเอาไต่เล่นสไลเดอร์ไหมอ่ะไต่ลงมาแล้ว ไปไหนอีกอ่ะ จากบนลงล่างแล้วจะไปไหนอีก อ่ะโอ้ เกาะลงมาเป็นพักๆนะคะ เออสนุกสนาน เบิร์ดเบิร์ด อ่ะ ขึ้นไปแล้วเอาคุยกัน อ่ะไต่ลงมาอ่ะ ไปซ้ายไปขวาไปบนไปล่าง เป็นที่เล่นกายกรรมของนกนะคะ สายไฟเสาไฟ เห็นทั้งวันค่ะ All day, all time, I see birds. เออ เสียงนกก็ร้อง ทั้งวันเลยค่ะ ทั้งวัน กลางคืนก็ เงียบไปแล้วเช้าก็มาอีกแหละ ก็จะร้องงี้ค่ะ ตลอดเวลา ก็ไพเราะดีค่ะ ไพเราะดี เสียงนกร้อง จิ๊บจิ๊บ จะดูนกที่เกาะที่สายไฟนะคะ ว่าเขาจะไปไหนกัน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนี่ค่ะ ไปแล้วหนึ่งตัวสองตัว เออ นี่ มีตรงนี้ด้วย นี่มาเกาะที่สายไฟ โอ้ร้องไม่เป็นเห็นไหมบินไปแล้ว